ครับ
เป็นไงคะกับรางวัลนี้
เฮ้ยครับผมก็ ตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ได้รางวัลเลยครับก็รางวัลนี้จริงๆเป็นของพี่เบิร์ดด้วยครับแต่ว่านัทเป็นตัวแทนมาช่วยรับด้วยก็เป็นรางวัลสาขาตัวละครยอดนิยมนะครับผมจากซีรีส์
อืม
Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียวครับเอ
อ่า
น้องคราม
เป็นยังไงกับตัวละครคามที่เราใช้เวลาอยู่กับมันมาถึงหนึ่งปีเลย
โอ้ก็เอาจริงเป็นครามเป็นตัวละครที่นัดค่อนข้างผูกพันมากๆนะครับเพราะว่าคือเรามีการใช้เวลาด้วยกันเยอะแล้วก็แบบนัดได้ออกไปผจญภัยธรรมชาติได้ไปเข้าถ้ำอะไรเงี้ยก็เพราะว่าน้องครามด้วยมีโอกาสได้ลองทำหลายๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นผลงานที่สนุกมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่นัดรักมากๆครับซึ่งวันเนี้ยพอได้รางวัลนะก็ดีใจมากๆครับ
อืมเป็นไงพูดถึงแบบตอนที่เราอ่านนิยายตอนที่เราได้รับบทคามครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็ตอนแรกตอนที่อ่านมีความแบบกดดันนิดนึงครับเพราะว่าคือครามเขาเป็นตัวละครที่แบบ มันมีความซับซ้อนอะไรมากมายทั้งในเรื่องของการข้ามโลกไปแล้วก็ในเรื่องของ เรื่องราวในชีวิตที่เขาเจอมันเป็นเรื่องหนักๆทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็มีความกดดันว่าจะทำออกมาได้แบบตามที่ทุกคนคาดหวังไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่พอได้ถ่ายทำจริงๆได้เวิร์กช็อปมันก็เริ่มสนุกเริ่มแบบว่า มันก็กลายเป็นว่าเราสนุกกับการถ่ายทำเลยครับแล้วก็ enjoy กับครับ อืม
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอแบบโลกมันได้สู่สายตาแบบทุกคนได้ชมแล้วน้องนัทอยากแบบขอบคุณแฟนๆยังไงบ้างที่แบบว่าให้ความรักกับตัวละครคามของเรา
โอ้ยครับก็ นัทก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆครับที่ตั้งแต่แบบว่า Two Worlds on Air ทุกคนก็จะคอยมาแบบเล่นเทรนกันแบบทุกๆอาทิตย์เลยคอยแบบพูดถึงซีรีส์ของเราจนวันนี้ on Air จบไปแล้วแล้วก็ได้รางวัลตัวละครยอดนิยมกลับมาด้วยครับอยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆครับที่ช่วยกันโหวตจนได้รางวัลนี้ด้วยนะครับถ้าไม่มีแฟนๆ ก็แบบแย่เลย <laughs> แย่เลยจริงๆครับขอบคุณทุกคนนะครับ
โอเคค่ะ
อืม โอ้ยขอบคุณอันนี้ให้ออกสื่อเลยไหมครับ
อ่า
<laughs> พี่แม็กไม่อยู่เลยนะเนี่ย ขอบคุณพี่แม็ก
แต่ว่ามาด้วยนะ
แต่มาด้วยเขาอยู่ในงาน ขอบคุณพี่แม็กนะก็ โอ้ยคือมันมีเรื่องขอบคุณเยอะครับแต่ก็อยากจะขอบคุณพี่แม็กที่ไม่ว่านะจะอยู่ไหนพี่แม็กก็จะคอยอยู่ด้วยเสมอแบบว่าไปไหนไปกันอะไรเงี้ยครับแบบลุยไปไหนพี่แม็กก็จะคอยดูแลคอยเป็นพี่คนหนึ่งที่แบบว่า take care เราตลอดนะครับก็ ไม่ว่าจะ เดินทางไปที่ไหนหรือเราจะต้องทำงานอะไรต่อไปในอนาคตก็เชื่อว่าเราสองคนจะสู้ตายแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆอ่ะได้
<laughs> นะครับ ครับ